ให้นะคะ
ดูครับ เป็นผลงานวิชาการนะฮะ
แล้วคนนี้ใครคนที่สี่
พี่อยากโฟกัสรูปนี้ แล้วก็อันนี้มีน้องจะส่งมาให้ฝากให้
โอ้ดูฮะ
อ๋อได้เลยค่ะ
พี่อิ่มด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ก็ได้ถ่ายเป็นรูปแล้วหนูจะเอาที่
อันนี้เป็นเสื้ออะไรครับเสื้ออะไรฮะ
เสื้อธรรมดาเนี่ยแหละ
อ๋อมีเขียนเลยพี่อิ่มเลยไหม
ไม่มีแต่อันนี้น้องต่างจังหวัดส่งมาว่าให้พี่อิ่มเซ็นให้หน่อย
ผมช่วยถือไหมฮะ
ของกัน
พี่อิ่มคะอันนี้ขนม ไม่ต้องเข้ากล้องนะคะกลัวโดนบูล
ครับ ใช่
ได้ค่ะ
ลี่
อันนี้เราจะไม่ถ่ายให้เห็นผู้มามอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงว่าทำไมมามอบนะ
โอเค มีขนมให้ด้วย
โอ้นี่ดันกินโดนัทนะฮะขอบพระคุณครับ
แล้วก็ผีเสื้อด้วยนะคะ
โอ้โหขอบคุณครับผมครับ
แล้วก็
เซ็นได้ไหมเอ่ย
ครบแล้วเนาะครบแล้วใช่ไหม
เซ็นเสื้อให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ
อ๋อให้พี่เซ็นให้ด้วย
น้องส่งมาให้เซ็น
ตอนนี้
เหรอคะ ค่ะ
น้องส่งมาเยอะมาก
ทีมงานคุมทีนี่จะต้องมีคนมาช่วยรับด้วยนะฮะตอนนี้ครับ ดูครับ
จะติดกล้องไหมฉันกลัวหนูติดกล้อง
ไม่ติดครับไม่ติดครับผม
ไหนอ่ะ
อันนี้ปากกา
ปากกา อ๋อให้พิมพ์เก็บไว้โอเค แล้วก็ให้เซ็นเสื้อ
เห็นมือไหมไม่ต้องมอง ฝั่งนี้เลยค่ะน้องบอกขอตัวใหญ่ๆอกซ้าย
อกซ้าย
โอ้ยต้องหัวใจพี่น้ำมาแล้วพี่เดียมาแล้ว
โอ้ดูครับ
อุ้ยหนาวจังเลยแอร์ตกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเค
เอาของพี่ให้ไปเลย
โอ้โหน้องๆเป็นกำลังใจท่านโฆษกนะคะโอ้โหขอบพระคุณมาก
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะพี่มีงานต่อด้วยโอเค
อันนี้อีกตัวหนึ่ง อ๋อได้ค่ะ
แต่ขอบคุณน้องๆมากนะคะที่มาให้กำลังใจกันแล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ
โอเค เอามาชิมถ่ายได้เลยค่ะ
แล้วฮะเดี๋ยวจะให้น้องๆได้ถ่ายภาพนะครับ นี่ฮะโอ้โหทุกท่านครับ
โอเค
เดี๋ยวจะให้น้องๆถ่ายภาพก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาอีกทีนะฮะ